มันก็มีผลนะเพราะไอ้พวกองค์ทั้งหลายเนี่ยมันก็คือเป็นเปรตชั้นต่ำเออในหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็สอนหมดเลยว่าคำว่าขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือร่างกายเราเองครับส่วนขันธ์เก้าก็คือเทวทูตอีกสี่อย่างเกิดแก่เจ็บตายบวกกับขันธ์ห้าเป็นขันธ์เก้าแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีขันธ์สิบหกขันธ์สิบเจ็ดแล้วแต่ละสำนักสำนักไหนมันจะคิดคนขึ้นมาไอ้ขันธ์เหล่านั้นอ่ะมันเป็นเปรตเป็นมารชั้นต่ำนั่นแหละฮะ จำไว้นะฮะมนุษย์คนเราเนี่ยไม่ใครไม่มีองค์ฮะแต่ถูเนี่ยพอเราไปหาเขาเราเจ็บนิดนึงเขาห้าว่าเรามีองค์เขาจะยกโยปอบป่านครับแล้วสิ่งที่ตามมาเนี่ยเราจะเสียทรัพย์สินเลยไปทำให้สุขภาพของเราอ่อนแอแต่สิ่งที่มันคาดไม่ได้เนี่ยคุณก็เริ่มตอแล้วคุณจะเริ่มลอกลวงขนฮะและการลอกลวงขนตัวเนี้ยมันจะเป็นเวรกรรมที่ติดตามคุณตลอดชีวิตไปฮะ เนี่ยคือขายให้ขายพี่มา
ร่างตรงร่างตรง
สาวรับมา
รับมาทำไมพี่
บอกว่ามีมีเสานางไม้
เขาบอกว่ามีโอมีนางไม้ให้รับหนูมานี่คือว่าสุพรรณและกันระยะ
พี่ เนี่ยมันเป็นวิญญาณสัมภเวสีนะเดี๋ยวพี่เอาเอาออกไปเลยนะคะ
นะ
เขาล่อพี่มาเนี่ย เนี่ยมันมันมันไม่ใช่นางไม้นะพี่
นะ
ไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกเจ้าพวกสงฆ์เนี่ยเขาเบิกเนตรมาก็คือวิญญาณมันมาอยู่แถนี่ครับเนี่ยผมแตะได้มาเลยอ่ะ ผมแตะผมอ้วกเลย
เขาก็เปิดเปิดเศร้าให้เปิด
เนี่ยเขาว่าเสาตรงนี้เสานางไม้อะหมอปลา
เศร้า
พี่เอาไอ้นี้ออกก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแตะเสาให้ดูพี่เอานี้ออกก่อนนะดึงไอ้พวกคุณปั่นคือพี่ออกไปก่อนนะ
อ่ะนำเอา เอาออกมาเลย
พี่เศร้าเนี่ยมันไม่มันไม่มีอะไรเลยนะครับ
มีไหมคะ
เศร้าไม่มีอะไรนะฮะแต่มาไอ้วิญญาณเนี่ยที่อ่ะพี่ไปเพ้อรับอะไรมาอยู่ตรงนี้แหละไอ้ตัวหุ่นปั่นของพี่นั่นแหละ เดี๋ยวพี่เอาตัวเนี้ย ไปไว้วัดถ้าคือจบแต่พวกนี้พี่พี่จะไปบูชาแล้วฮะ พี่ก็ใช่ไหมฮะ
หนูก็ไม่รู้กลัวความกลัว
เขาลอกพี่นะฮะเขาลอกแดกกระตังพี่เหมือนนะครับ เนี่ย
คือไม่มีอะไรนะ
เอาอะไรเขาบอกว่าเขาต้องละหมาดที่ที่ที่ไหนเขาวะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันไงทีนี้เขามาทักอะจ้ะ
เขามาทักพี่ว่า
ว่ามีนางไม้
มีนางไม้อยู่เขาให้ลูกเป็นคนรับ
เนี่ยพี่แกอมอมเลยนะพี่มันไม่มันไม่มีอะไรคือว่าที่มันมีเนี่ยก็คือวิญญาณที่ในตรงนั้นนะที่ว่าคนแต้ไม่ไม่ไม่ได้เดี๋ยวพี่เอาตัวเนี้ยไปไว้ที่วัดคือจบมันก็มันก็จะปกติของสำหรับบาลังเนี่ย แล้วเขาว่าซาวอะไรไหมซาวต้นน้ำมันเหรอ
จ้ะค่ะที่ว่ามันมีน้ำไหล
พี่นี่นะฮะผมจะอธิบายฝั่งหน้าถ้าบานพี่มีเศร้าต้นน้ำมันจริงๆเนี่ย พี่เอาการหลอนมาหลอนว่าที่ว่าที่คนเศร้านี่ฮะ พี่ก็รวยตายใช่ไหมฮะพี่มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทั้งนั้นแหละคือในไม้ตัวเนี้ยเขาเขาเขาตัดตอนที่ว่า มันเป็นไม้สดมันก็มียางถึงถึงออกมานะครับพี่แต่ถ้ามีเสาต้องน้ำมันเมื่อไรเนี้ยปตทมันชิบพาเลยครับมึงต้องสร้างปั้งหมดแล้วครับเอาเสาไปตั้งแถจริงไหมฮะเราเซเว่นปูข้างเสาฮะประเทศไทยน้ำมันไม่แพงขนาดนี้หรอกฮะ เขาลอกพี่มามันงมงายไอ้เสาต้นน้ำมันไม่มีหรอกครับแต่ว่าเสาที่มันเป็นนี่คือ เขาต้าตอนที่มันเป็นไม้สดมันก็มียางสืบออกมานี่ครับ ทีนี้ไอ้พวกสงฆ์ที่ว่าพี่เจอพี่รอบมันก็โกหกลอกหลวงพี่จะไม่นี่แหละฮะแล้วพี่จะยกมือไหว้ต้นฟ้าก็ทำไมพี่จะโคตรพอคนแม่เหรอมันนี่
นะ นะ
นะพี่ไม่ต้องยกมือไหว้พี่ต้องอะไรไปปีนนะแต่พี่เอาเนี้ยไปไหว้วัดจบบ้านหลังเนี้ย
จ้ะ จ้ะ ของ แล้วเดี๋ยวหมอก็เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านน้องชายที่ว่าเข้าบ่อยๆอ่ะน้องก็ไป
พี่มันมันมาเข้านะเข้าคนนะ
อ่า เข้าคนนั่นน่ะนะคนที่ยืนน่ะ เอาเตรียมของอันนี้
เตรียมห้องไหน
ของ ไอ้นั่นน่ะ
พอหมอปลามาถึง
ขอให้เตรียมของ
เอาวันนี้เลย
ศาล
เออ
ก็มีอาการอาเจียนอีกหนึ่งรอบครับ
โอ้ย
สงสัยว่าที่ตรงนี้จะมีวิญญาณสัมภเวสีที่รุนแรงจริงๆครับ
ทีมให้ลมแม่งเดียวเหลืออย่างเดียวพี่สนใจหาอะไรไหมพี่
ไม่ทันไรหมอปลาก็ได้ถีบจอมปลวกล้มลงไป
โอ้สายนัก
ทำให้ชาวบ้านและทีมงานถึงกับตกใจอึ้งไปเลยครับ
เก่งเก่งช่วยยกไอ้ข้องเอาไปนี่
อืม
อย่า
ครอบครัวนี้เขาให้มาช่วยนี่ช่วยเรื่องอะไรครับ
เออช่วยเพราะว่า แม่เขาเนี่ยเขาเสียชีวิตนะทีเนี้ยเขาคิดว่าเขาไปหาร่างทรงดูร่างทรงบอกเขาว่าที่แม่เขาเสียชีวิตเพราะว่า เกี่ยวกับเรื่องปลวก แล้วก็ให้มาสร้างศาลปลวกไว้นี่เขามีความทุกข์ใจว่าแม่เขาเนี่ยเสียชีวิตเพราะปลวกตรงนี้จริงหรือเปล่า ทีนี้หมอก็มาแก้เขาว่ามันไม่เกี่ยวกับของก็ที่ว่าแม่เสียชีวิตที่แม่เขาเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าสังขารตามวัยคือร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วยคนเราก็คือต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้วฮะ ถึงมันจะต้องตายมันไม่ได้เกี่ยวกับของกระจอปลวก ที่ว่ามันขึ้นอยู่ตรงนี้ทีเนี้ยร่างทรงเขาบอกว่าต้องมาสร้างหลงสร้างสร้างกับพวกเขาอยู่ที่เป็นความเชื่อที่มันผิดๆที่ว่าหมอมาแก้วเนี่ยแค่ตรงการอธิบายว่าวันเนี้ยที่ต้องมาเชิญสร้างพวกไว้ตรงเนี้ยมันเป็นวิญญาณสัมภเวสีชั้นต่ำในคำว่าอยู่แทน ทีเนี้ยมันก็จะสร้างอิทธิพลกับลูกหลานกับคนที่ทำหากินตรงนี้แล้วเนี่ยเอาไว้เนี่ยมันก็จะอันตรายแล้วก็จะลามไปกินบานร่างอื่นต่อไปเมื่อปวกมันตกเนี่ยไอตัวแมงเม่าของตัวปวกเนี่ยมันก็จะบินฮะมันจะบินไปบานหลังของบานหลังนี้นี่มันจะไปเกาะต้นไม้ก็จะกินใหม่ต่อฮะ เลยจะทองมาทำการลือเดี๋ยวสามารถเอาทีตะทาที่ตรงเนี้ยเอาปลูกต้นไม้แล้วปลูกบ้านได้รับความคุ้มค่าที่จะให้ปลวกมาอยู่ตรงเนี้ยเพื่อมากินบ้านหลังอื่นต่อไปฮะ
ที่บ้านเขาที่ที่มีรับพวกรับองค์รับขันมานี่
เออ
เกี่ยวข้องไหมครับ
ที่เขารับองค์รับคณะมันเกี่ยวข้องกันเลยเพราะว่าเขาพยายาม ลางสงคนนี้เขาพยายามยกยอป้อปันตัวของเจ้าของว่าทุกลังอะว่ามีองค์ทุกลังค้าเหลือนะพอทำไมทำไมเขาถึงยกยอป้อปันล่ะเพราะเขาได้เม็ดเงินเม็ดทองจากการที่ไปรับของนี่เลยฮะ ก็ทำให้คนคนนี้เชื่อว่าตัวเองมีองค์ปวงคือพ่อพ่อปู่จอมทองทั้งที่ว่าพ่อปู่จอมทองแม่งก็มาแดกปากเขาทุกลังไปเลย ไม่ได้ข้ามเงินข้ามทองมาให้เขากินเนี่ย เขายังคิดกันว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ ไอ้สิ่งที่แม่เขาตายเนี่ยหรือว่ามันมันมีคนตายเนี่ยจะบอกกันเลยว่า ปวกเนี่ยมันไม่มีอิทธิพลที่สามารถทำให้คนเราตายได้หรอกฮะปวกมันแค่เป็นสัตว์อยู่ในเอ่ออยู่ในดินเนี่ยที่มันแกะกินใหม่มันไม่สามารถที่จะมาเข้าร่างเราได้ที่ทำให้เราคนในครอบครัวเราตายได้หรอกฮะแต่มันเป็นความเชื่อที่คิดว่าเฮ้ยพอเดินเหยียบปวกปั๊บเดี๋ยวจะมีอันเป็นไปหรือว่าหรือจอมปลวกปั๊บจะมีอันเป็นไปความจริงมันไม่มีอันเป็นไปแต่ถามว่าวันนี้ที่หมอมาหลือซานเนี่ยหมอกลับไปเจ็บไหมหมอกลับไปเจ็บแน่ที่มันเจ็บเพราะว่าไม่ใช่เพราะพี่ปวกแต่มันเป็นเพราะว่าใช้คอน ใช้กระแหลงเล็กนี่มันนักทีนี้นะหนาออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายผมแย่ก็เมื่อทุกคนนะคิดว่าเฮ้ยพอลื่อหลงลื่อซานหรือว่าลื่อซานปวกเนี่ยเราจะเจ็บความจริงมันไม่ใช่มันเกิดจากการใช้กำลังใช้คอน ที่ว่าเราต้องตอกพวกหลวงพวกซานนี่ออกนะฮะอยากจะฝากว่าปวกไม่ได้มีคุณค่าทางเศรษฐกิจเลยฮะเป็นสัตว์ที่ทำลายบ้านช่องนะฮะสถานที่ของเขาต้องไปอยู่ในทุ่งในท่านะฮะไม่ใช่มาอยู่บ้านเราเราไม่ต้องยกมือไหว้ปวกฮะปวกไม่ใช่คนพ่อคนแม่เราฮะยกมือไหว้ลูกปู่ย่าตายายลูกพ่อลูกแม่ฮะหรือว่าลูกพระพุทธเจ้านั่นคือสิ่งที่มันสูงสุดของชีวิตเลยครับขอฝากไว้เลยนะครับ น้องป๊อบโดนจากการถูกเข่าถูกคลองอย่างที่พระทรงเข้าเขาพูด หน้าที่ของพระเนี่ยไม่ใช่บวชมาเพื่อสะสมกิเลสแต่ต้องบวชเพื่อสะสางดูอย่างพระพุทธเจ้าท่านทิ้งทุกอย่างทิ้งทรัพย์สินเงินทองทิ้งลูกทิ้งเมีย เพื่อมาบวชเพื่อสะสางกิเลสทั้งหมดอีกอย่างหนึ่งอะใครที่ไปห้าพระทรงดูดวงเนี่ยคุณเนี่ยกำลังจะทำลายพระพุทธศาสนาเพราะหน้าที่ของพระเนี่ยพระทรงเนี่ยดูดวงไม่ได้จะผิดศีลฮะและอีกอย่างนะอย่างเคสน้องป๊อปเนี่ย คุณเชื่อไหมคุณที่สิ่งที่คุณพูดเนี่ยคำว่าพระเนี่ยใครก็เชื่อถือหากว่าเขาถูกคลองเนี่ย มันจะทำให้อะคนเราเนี่ยโกรธแค้นกันไม่ใช่มายุแยงตะแคงรั่วเมื่อคุณบวชก็ไม่ได้คุณก็สึกนะฮะถ้าปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ไม่ได้เนี่ยคุณจะให้ศาสนาเนี่ยมันเหมือนม่วงกับสิ่งที่คุณมาดูด้วยเขาแล้วฮะเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของพระเลยฮะเออสุดท้ายเนี่ยผม เอาเลยวะเลย มันก็มีผลนะเพราะไอ้พวกองค์ทางลายเนี่ยมันก็คือเป็นเปรตชั้นต่ำเออในหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็สอนหมดเลยว่าคำว่าขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือร่างกายเราเองครับส่วนขันธ์เก้าก็คือเทวทูตอีกสี่อย่างเกิดแก่เจ็บตายบวกกับขันธ์ห้าเป็นขันธ์เก้าแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีขันธ์สิบหกขันธ์สิบเจ็ดแล้วแต่ละสำนักสำนักไหนมันจะคิดคนขึ้นมาไอ้ขันธ์เหล่านั้นอ่ะมันเป็นเปรตเป็นหมารชั้นต่ำนั่นแหละฮะ จำไว้นะฮะมนุษย์คนเราเนี่ยไม่ใครไม่มีองค์ฮะแต่ถูเนี่ยพอเราไปหาเขาเราเจ็บนิดนึงเขาห้าว่าเรามีองค์เขาจะยกโยปอกป่านครับแล้วสิ่งที่ตามมาเนี่ยเราจะเสียทรัพย์สินเลยไปทำให้สุขภาพของเราอ่อนแอแต่สิ่งที่มันคาดไม่ได้เนี่ยคุณก็เริ่มตอแล้วคุณจะเริ่มลอกลวงขนฮะและการลอกลวงขนตัวเนี้ยมันจะเป็นเวรกรรมที่ติดตามคุณตลอดชีวิตไปฮะ เนี่ยคือขายให้ขายพี่มา
น้องสาว
ล้างโต
รับมา
ล้างโต
รับมาทำไมพี่
บอกว่ามีมีเสานางไม้
เขาบอกว่ามีโอมีนางไม้ให้รับหนูมานี่คือว่าสุพรรณละกันระยะ
พี่ เนี่ยมันเป็นวิญญาณสัมภเวสีนะเดี๋ยวพี่เอาเอาออกไปเลยนะคะ
นะ
เขาล่อพี่มาเนี่ย เนี่ยมันมันไม่ใช่นางไม้นะพี่
นะ
ไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกเจ้าพวกสงฆ์เนี่ยเขาเบิกเนตรมาก็คือวิญญาณมันมาอยู่แถวนี้ครับเนี่ยผมแตะได้มาเลยอ่ะ ผมแตะผมอ้วกเลย
เขาก็เปิดเปิดเศร้าให้เปิด
เนี่ยเขาว่าเสาตรงนี้เสานางไม้อะหมอปลา
พี่เอาไอ้นี่ออกก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแตะเสาให้ดูพี่เอานี่ออกก่อนนะ
อ่ะ
ไอ้พวกคุณปั่นคือพี่ออกก่อนนะ
เอาออกหมดเลย
ถ้าเจ้าที่ดีแสดงว่าพี่สองคนเป็นคนดีไงแต่ถ้าเจ้าที่มันขี้เมาแสดงว่าพวกพี่กินแต่เหล้าไงพี่เข้าใจไหมฮะมันไม่ได้ว่ามีพูดพี่พี่ตาไม่เจ้าที่เนี่ย พี่เนี่ยใช่ไหมพี่เอาน้ำให้เขากินเนี่ยแล้วพี่ก็จุดเนี่ยนี่เป็นการเชิญวิญญาณดวงในมันผ่านมามันก็สามารถที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านพี่ได้ไงครับ
ใช่ครับ
พี่เรียกพี่แก่ใครอะพี่เลิกจุดธูปไหวไอ้พวกสัมเวสีที่พี่คิดเป็นเจ้าที่เนี่ยไม่ต้องไปไหวนะครับถ้าพี่ไหวปั๊บเนี่ยเดี๋ยวดวงวิญญาณอื่นอะมันก็จะมาอาศัยบ้านพี่ต่อแฟนพี่ก็จะเจอพวกนี้อีก เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวพี่เตรียมของไว้อย่างพี่เตรียมถือถือทำมาเลย
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวพี่ไปที่ที่ต้นมะขามไอ้ต้นที่มันเกิดเหตุนี่แหละฮะ
ครับ วันนี้หมอปลาสัมผัส ถึงอะไรบ้างครับ
ใช่ เนี่ยสัมผัสถึง วิญญาณที่อยู่บริเวณต้นมะขามเนี่ยแต่ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะ ถ้าว่าเป็นไอ้พวกที่เขาหากินกับพีเนี่ยเขาจะพูดให้มันให้มันเพราะฮะเขาจะบอกว่าเนี่ยมันคือลูกขะเทวดาความจริงคำว่าลูกขะเทวดาเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็คือสัมภเวสีนี่แหละครับ
ครับ อ๋อที่
แต่ถ้าเป็นอีกภาษาหนึ่งไอ้พวกมอที่เขาห้าแดกกับพวกขนตกหรือยากเนี่ยเขาจะพูดให้มันเพราะฮะเขาพูดคำว่าลูกขะเทวดาที่นี่คนว่าเฮ้ยนี่คือเทวดานี่ว่าก็มากราบบูชา
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ความจริงก็คือสัมภเวสีชั้นต่ำนี่แหละฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าภาษาชาวบ้านนะถ้าหาว่าวิญญาณที่ต้นต้นไม้เนี่ยเขาเรียกว่านางไม้
ใช่ครับ
คือนางพวกนี้มันจะบากามมันจะเกิดกิเลส
ใช่ครับจริง
มันก็จะเสพกระล่างยิ่งว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยวิญญาณเนี่ยมันจะมาเสพร่างของคนคนนั้น
ๆ ครับ
ไม่ถ้าว่าใครเดินผ่านมาเนี่ยถ้าจังหวะที่วันที่เราจิตตกเนี่ยมันก็จะมาแฝงอยู่ในตัวฮะก็เมื่อที่ว่าพี่เขาเจอเหมือนไงฮะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยพอไม่ได้เซฟครั้งนึงอะมันก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามต่อไปนี่ร่างกายเราก็จะแย่ครับ
แย่ครับ
เราไม่สามารถที่จะสู้มันได้มันได้
ใช่ครับ ต้องยอมเลยครับ
ทีนี้การการแก้ไขก็ไม่เนี้ยของไอ้พวกลูกค้าที่อยู่ในต้นไม้เนี้ยการแก้ไขเนี่ยก็แค่เราทำกรวดน้ำให้เขาอะแล้วก็เอาเลี้ยนคุดเนี่ย ไปตอกฟังตรงเนี้ยมันก็จบเป็นพิธีเขาสามารถรับกุศลเนี่ยเขาไปอยู่ในภพในภูมิเขาอะ ไม่ใช่ว่าเรามาไล่สถานที่นะเพียงแต่ว่าเขาอยู่ตรงตรงนี้ไม่ไม่ไม่ได้
อ๋อ ครับ
มันเราคือต้องคือต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่ว่าจะมาซิ่งสถิตมากันแกล้งคน
ใช่ครับ
ยิ่งว่าถ้ามันมีเด็กอ่อนๆนะบริเวณบริเวณเนี้ยจะกลับไปนอนภาวะนอนลงหายพวกนี้นะฮะ
โอ้โฮ
เหตุที่เขามาหาหมอปลาครั้งแรกนี่มันเป็นเพราะจากอะไรครับ
เออ สาเหตุที่เขาไปหาผมว่าเขา บอกผมว่าเขาถูกว่าวิญญาณพวกเนี้ยลิ้นงานก็คือมาเสพร่างกายเขาคือมันมีเพศสัมพันธ์และร่างกายเขาแย่อ่อนกำลังนั่นคือที่เขาไปหาผมและผมก็ถามเขาว่าพี่เนี่ยพี่จะต้องไปสถานที่มันเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ แล้วเขาคิดว่ามีอยู่สองต้นคือต้นแจงข้างบ้านเขาก็ต้นมะขามแต่หมอก็บอกว่ามันน่าจะเป็นจากต้นมะขามเพราะว่าวิญญาณที่ต้นมะขามเนี่ยเป็นวิญญาณที่กล่าวเล่าถือว่ามีอานุภาพ
อืม
ความแข็งแรงในสูงมากวิญญาณพวกนี้จะอาฆาต เพราะว่า จะเจอบ่อยมากคนที่ว่าไปตัดต้นมะขามเนี่ย เอ่อหรือว่าไปอยู่บนต้นมะขามเนี่ยจะเจอวิญญาณเนี่ยไปจองเวรจองกรรมกับคนที่ไปอยู่บริเวณนั้นนะฮะผมอยากจะฝากบ้านหลังไหนที่ว่ามีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่อยู่ในบริเวณบ้านเนี่ยโดยเฉพาะต้นโพต้นไทรและก็ต้นมะขามเนี่ยต้นมะขามนี่ถือว่าเป็นวิญญาณสัมภเวสีชั้นต่ำที่รุนแรงมากผมเนี่ยจะอาศัยอยู่ตามต้นมะขามถ้าบ้านหลังไหนมีต้นไม้ใหญ่เนี่ยแนะนำให้คุณนะเอาเรียนขุดนะฮะเรียนบ้านเรียนห้าสมัยเก้าเรียนที่มีตาขุดเนี่ยไปตอกฟังให้ต้นไม้เสียคือตอกฟังสิเหรอฮะคือไม่ต้องไปเก็บคือกั้นพวกเปรตชั้นต่ำเนี่ยเขามาสิงอยู่นะฮะพอเราจะกั้นลูกกันล้านเพื่อว่าได้ลูกนึงอะลูกล้านแล้วเดินเข้าไปได้เจอปัญหาเจ็บไปมีสาเหตุหรือว่าอาจจะเจอแบบพีเอกที่ว่าเขาเจอวิญญาณพวกเนี้ยมาข่มขืนกันไหมฮะ
เข้าบ้านอะไรเรา
ขอฝากไปแค่นี้ครับ ประเทศฮะอาจจะตกต้นไม้หรือว่ารถฟาร์มเนี่ยผมแนะนำว่า เมื่อคุณมีอาการดีขึ้นเนี่ยคุณน่าจะไปปัดรังฝานเพราะการปัดรังฝานเนี่ยคนไทยสมัยโบราณเขาก็ถือกันมาคนที่ประสบอุบัติเหตุอาจจะตกต้นไม้ตกบันไดรถฟาร์มเนี่ย เขาถือว่าบางคนเนี่ยมันมีพีมันขำวัวเราต้องไปปัดรังฟานเพื่อให้พวกสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันหลุดพ้น คืออยากฝากไว้นะคือถ้าประสบอุบัติเหตุพวกเนี้ย ต้องปัดรังฝานครับแล้วพวกวิญญาณพวกเนี้ยเขาก็จะหลุดพ้น
มีการกริยาเขาเปลี่ยนเป็นเป็นเพราะอะไร
เออเป็นเพราะว่าก่อนที่น้องก็จะเชียเสียเนี่ยคือคนทุกคนนะก่อนก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าผีมันจะถือวัว พอดวงผีมันถือวัวก็คือวิญญาณสัมภเวสีมันจะถือวัวก่อนพอถือวัวปั๊บพฤติกรรมของเด็กเนี่ยหรือว่าของคนที่กำลังจะตายเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมันจะเปลี่ยนจากเด็กร่าเริงที่อาจจะเป็นซึมเศร้าหรืออาจจะพูดถึงเรื่อง
ใช่
ว่าเฮ้ยกูจะไม่ไปไหนแล้วกูกูจะตายอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยกูจะไปบานหลังนี้ครั้งสุดท้ายมันจะพูดลักษณะทำทำนองเนี้ยนั่นคือคนที่ว่าดวงผีถือวัวจะทำให้ดวงพฤติกรรมมันมันเปลี่ยนไปทำให้พฤติกรรมของเด็กคนนั้นอ่ะมันเปลี่ยนไปไงครับห้าวิธีแก้ไขคือพอแนะนำนะฮะถ้าคุณเห็นคนในครอบครัวของคุณเนี่ยหรือว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยมีพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยจากเป็นสีขาวเป็นสีดำจากล่าเหลืองกลายเป็นซึมเศร้าเนี่ย คือแนะนำอะให้ไปหาให้แม่ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าไอเอาผ้าถุงคลุมวัวฮะเขาเรียกเป็นการต่อเสริม เป็นการต่อเสริมการต่อชะตาชีวิตอีกอย่างหนึ่งฮะเขาเรียกว่าคือปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่มันถือวัวอยู่แต่ถ้าอยากมันถ้ามันยังไม่หายก็นำให้ติดต่อทางรายการเราได้เลยผมอยากฝากคำแนะนำว่า เออยังกรณีเนี้ยที่น้องตายในวันเนี้ยมันก็คือเกิดจากการประมาทความเลยของคือมันเหตุการณ์ภาพแรกคือมันคือไม่ได้โทษใครว่าเป็นคนทำให้น้องตายแต่ผมอยากฝากว่าทุกวินาทีทุกหนึ่งนาทีของชีวิตของเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นหรือเราจะตายเราอย่าได้ประมาทหรือเราอย่าได้ทิ้งบุคคลที่ว่ายังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยอยู่เพียงลำพังฮะมันอันตรายอ่ายังไงมันก็ฝากถึงความประมาทกับชีวิตทุก นาทีโดยเฉพาะเด็กอ่อนหรือเด็กที่ว่าช่วยเหลือไม่ได้เนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลอย่างเต็มที่ฮะวันเนี้ยมันพลาดไปแล้วเนี้ย คุณเพิ่งสำนึกได้ว่าเฮ้ยฉันไม่น่าปล่อยลูกฉันไม่พลาด มีหลายกรณีมากที่ปล่อยลูกปล่อยหลานทิ้งไว้เพียงลำพังและผลสุดท้ายเนี่ยลูกหลานก็เสียชีวิตคือเขาไม่สามารถช่วยเหลือได้อยากจะฝากผู้ปกครองทุกคนทุกท่านว่าต้องระวังฮะทุกวินาทีเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับกับเราบ้างฮะขอฝากไว้อย่าประมาทกับชีวิตของคนในครอบครัวทุกคนฮะฝากไว้แค่นี้นะครับ
ผมให้กล้องดูครั้งนั้นนะครับ ว่าตอนหมอปลารู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นครั้งแรก
รู้สึกได้ว่าเออไอ้พระภูมิตรงเนี้ยที่เขาตั้งไว้ในบ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีฮะมันเป็นวิญญาณชั่วของอาศัยอยู่ มันถึงทำไมมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับเจ้าของบ้านที่อยู่ตรงเนี้ยครับเลยผมบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะเอาพระภูมิตรงเนี้ยวันมันไว้ไม่ได้หรอกเราเป็นของเรื่องของวิญญาณเข้ามาอยู่แทน มันไม่ใช่สิ่งที่ดีมันเป็นวิญญาณชั่วมันเป็นวิญญาณที่ว่าเลี้ยงงานคนในครอบครัวอยู่ฮะเลยต้องมาทำพิธีที่ได้เห็นมาเนี่ยครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่เวลาศาลหักแล้วต้องแบบต้องเขาต้องเจอเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เออแปลว่าไอ้วิญญาณพวกเนี้ยคือเขาไม่พอใจเขาไม่พอใจคนที่อยู่ในบริเวณตรงเนี้ยเขาก็แสดงปฏิกิริยาว่าเฮ้ยกูไม่พอใจมึงแล้วนะที่ที่พวกมึงเข้ามายั่วมึงทำให้พวกกูวุ่นวายวิญญาณเนี่ยเขาคิดว่าคนในบ้านตรงเนี้ยมาเบียดเบียนเขา เขาก็เกิดเหตุการณ์แบบไม่พอใจให้เห็นไงฮะเป็นเป็นการเตือนคนในบ้านไงฮะ ว่าพวกคุณเนี่ยอย่ามาอยู่ตรงนี้เลยมันเป็นที่อยู่ของของพวกเขาครับการยกศาลพระภูมิเนี่ยพระภูมิเนี่ยมันเป็นของเรื่องศาสนาพราหมณ์มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธถามว่าทำไมบ้านคนไทยร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถึงมีการยกศาลพระภูมิกันคนไทยเนี่ยคิดกันไปตามแฟชั่นครับเห็นบ้านคนอื่นเขามีกูอยากจะมีบ้างทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปศึกษาเรื่องประวัติของพระภูมิว่าพระภูมิแท้จริงมันคืออะไรอะไรพระภูมิมันเป็นของเรื่องศาสนาพราหมณ์ พี่กับพี่ก็จะมานี่คำว่าเจ้าที่เนี่ยหลายคนเนี่ยชอบไปหาหมอดูกับร่างทรงและเป็นคำถามยอดฮิตแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยจะเจอถามบ่อยมากจะถามเขาว่าเจ้าที่ที่บ้านของเราเป็นอย่างไร พวกบรรดาก็หมอดูกับร่างทรงก็ต่อเลยแหละครับมันก็โกหกแหละว่าเจ้าที่ที่บ้านของเรามันดีแบบนู้นมันดีแบบนี้มันแรงแบบนู้นมันแรงแบบนี้เขาโกหกเขายกยอปอปันแล้วนะฮะไอ้คำว่าเจ้าที่เนี่ยมันคือตัวของคนที่อยู่ที่อาศัยในบ้านหลังนั้นครับแล้วการยกศาลพระภูมิคุณเจ้านะฮะ คุณทำดีได้แค่เสมอตัวทำไม่ดีเขาเล่นงานพวกคุณครับ คำว่าศาสนาพุทธ ลุยลูกพ่อลูกแม่ลูกปู่ย่าตายายลูกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลูกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงนั้นแหละครับคือเราศาสนาพุทธครับก่อนออกจากบ้านยกมือไหว้ลูกพ่อลูกแม่ลูกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้คือศาสนาพุทธครับเรากลับมาท่านก็หาอาหารให้ให้เรากินฮะถ้าว่ายกมือไหว้พระภูมิเนี่ยมันแค่ก็วิญญาณเนี่ย ทำดีแต่แค่เสมอตัวจริงๆครับเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะ
การที่ เรามารื้อศาลนี้เราจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้
เออ การมาลือซานวันเนี้ยเราจะแจ้งให้เขารู้ว่าวันเนี้ยมันไม่ใช่ที่อยู่ของพวกคุณมันเป็นที่อยู่ของพวกมนุษย์พวกวิญญาณคุณนะต้องมาอยู่ในภพในภูมิไม่ใช่ว่าคุณมาอยู่กับเขาแล้วคุณมาสร้างวุ่นวายกับเขาพวกคุณก็อยู่กันไม่ได้ต่างคนต่างอยู่คุณก็ไปรับเวรรับกรรมมนุษย์ที่อยู่ก็ต้องสร้างความดีมาสร้างความดีเพื่อเมื่อตายไปไม่ต้องมากลายเป็นเปรตพวกวิญญาณชั่วพวกเนี้ยที่มากั้นแกล้งคุณไงครับ
ให้หมอปลาสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
เอ่อได้มอจะสรุปว่าอ่านูนูมานั่งนูมายืนมาดิที่มอแป้ม มอยากสรุปให้เป็นอุทาหรณ์ว่าวันเนี้ยน้องคนเนี้ยเขาไม่รู้เรื่องราวในการอยู่มาหลังเนี้ยแต่วันเนี้ยดวงวิญญาณเราเนี้ยเห็นไหมฮะเราให้มันอยู่แต่มันกลับมาเล่นงานน้องบนทุกวันเนี้ยเขาเริ่มมาแฝงให้ร่างกายของน้องแล้วที่ว่าก้อนที่ที่มาจะมาทาเนี่ยน้องคนนี้ก็เจอมาแล้วก็คือมาประจันนาตอนนี้วิญญาณเขามาแฝงในตัวของน้องเห็นไหมฮะอยากจะบอกว่าคุณทำดีแต่แค่เสมอตัวทั้งทั้งที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวข้องกับเราแต่วิญญาณเนี้ยมันก็อยากอาฆาต คนที่มายืนบริเวณตรงนี้ต่อครับแล้วผมอยากฝากตอนจบไปว่าถ้าใครคนใดคนหนึงเนี่ยไปเจอคนพบเจอคนร่วมพี่เข้าเนี่ย แล้วพี่เราเนี่ยมันแอบอ้างว่าเป็นพี่เจ้าที่มาเข้าเนี่ยให้คุณแก้เคล็ดเอาแบบนี้ก่อนครับ ให้คุณดูคอดูโฉนดกับมันก่อนครับถ้ามันไม่มีโฉนดมายืนยันกับคุณนะครับให้ประทีปหน้าพี่เจ้าที่อย่างง่ายเลยครับมันตอแลทั้งนั้นนะครับไอ้มันคือเปรตชั้นต่ำแล้วมันแอบอ้างนะครับขอฝากกันนี้นะครับ มันเกิดจากวิญญาณนะพวกสัมภเวสีมันอยู่ในตัวเขา แต่ทีเนี้ยไอ้พวกวิญญาณพวกเนี้ยมันจะอยู่ในแบบอย่างของพี่ปิวเนี่ยพอมันมาเข้าปั๊บเนี่ยมันก็จะพูดภาษามนุษย์ต่างดาวหรือว่าไอ้ภาษาที่พวกลางสงก็พูดว่าเป็นภาษาเทพเพราะนั้นคือเป็นภาษาของพวกเปรตชั้นต่ำที่มันพูดกันที่มันจะสื่อสารแต่ละคนก็จะเฮ้ยนี่เป็นเป็นภาษาเทพความจริงมันไม่ใช่ภาษาเทพนะฮะมันเป็นพวกภาษามนุษย์ต่างดาวก็คือภาษาพวกวิญญาณสัมภเวสีที่มันจะสื่อกันนะครับเกี่ยวไหมก็มันก็มันเกี่ยวการนั่งสมาธิของบางคนเนี่ยถ้าคนในเนี่ยที่มันมีวิญญาณชั่วเข้ามาอยู่บริเวณตรงนั้นอ่ะมันก็จะเล่นงานเพื่อไม่ให้คนนั้นอ่ะปฏิบัติดีฮะก็เมื่อคนเราเนี่ยมีทั้งคนดีกับคนเหลวอยู่ในตัวคนดีก็คือชนะซาเทวดาที่คุ้มของร่างเราเนี่ยส่วนคนเหลวก็คือเจ้ากรรมนายเวรก็คือเจ้ากรรมนายเวรก็คือไอ้เปรตชั้นต่ำเนี่ยมันจะไม่พีเขานั่งสมาธิเพื่อให้เขาสำเร็จไงเพื่อให้เขาหลุดพ้นเมื่อมาปฏิบัติธรรมไงครับการนั่งสมาธิอ่ะอันนี้คือมันเป็นความคิดส่วนตัวของวอนะถ้าคุณอยากจะได้สมาธิตรงนั้นให้มันประสบความสำเร็จไวๆเนี่ยให้คุณนั่งหลับตาเนี่ยแล้วให้คุณภาวนาถึงหน้าคุณที่คุณรักแล้วคุณจะมีฝ่าตัวการนั่งสมาธิ จิตของเราจะใจสงบไวมากแต่ถ้าคุณห่วงพุทโธพุทโธเนี่ย คุณจะกังวลกับลมหายใจเข้าหายใจออกคุณกระโถแต่ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีนี้นิดนึงอะให้พยายามนึกถึงหน้าคนที่คุณรักหรือว่าคุณศรัทธาเนี่ย คุณพยายามนึกถึงเขาว่าแล้วคุณจะมีฝ่าทุกการนางคุณก็จะอมยิ้มไปในตัวคุณก็จะทำให้สมาธิตรงนั้นอะมาในหลุดพ้นได้ไวมากครับนั่นคือการนั่งสมาธิที่ว่าจะทำให้เรามีความสุขการทำให้เราแต่ถ้าจิตของเรามันมีความสุขเนี่ย มันจะทำให้เรานั่งได้นานและประสบความสำเร็จไหวไงครับเออผมอยากจะฝากถึงคนที่ว่าพูดภาษาเทพอ่ะหรือว่าภาษามนุษย์ต่างดาวเมื่อคุณมีการประทับร่างกันเนี่ยผมอยากจะฝากคุณว่าถ้าชาติหน้าฉันได้คุณเกิดมาใหม่เนี่ยคุณระวังนะฮะคำพูดการสื่อสารของคุณเนี่ยจะไม่มีใครก็ฟังคุณแล้วฮะเพราะชาติเนี่ยคุณพูดภาษาอะไรทั้งๆที่โคตรพ่อโคตรแม่แล้วอะก็ไม่ได้มีภาษาเทพคุณเป็นการคิดขึ้นมาถ้ามันมีภาษาเทพจริงๆอ่ะมันต้องมีหลายอักขระและมันต้องมีพุทธประวัติว่าเฮ้ยภาษาเนี่ยมันเป็นของคนนี้เขาพูดภาษาเนี่ยมันเป็นของของประเทศนี่แต่ภาษาเทพที่คุณคิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นภาษาของมนุษย์ต่างดาวเป็นภาษาของพวกวิญญาณเขาใช้สื่อสารกันคุณยึดลอกลวงคนนะฮะภาษาเทพมันไม่มีจริงบนโลกใบนี้ฮะปืนนี่คือใครใครใครทำมา
เขาทำให้ตอนที่จะ ตอนที่ขึ้นศาลตอนเชิญศาล
โอ้เจ้าที่บ้านพี่พกปืนด้วย
พกปืนพกมีดดาบ
อุ้ยตาย
ขอช่าง แล้วตะขอช่าง
เหรอ
มันเป็นเครื่องของของผีโลงใหญ่เขาที่เขาถ้าเขาชอบมา
โอ้ที่เขาโกหกเรามาแต่บอกที่เขาโกหกเรามา
จ้ะจ้ะ จ้ะที่เขาโกหกเรามา
อ่า
เราเลยมาทำตามเขา
อ๋อ นี่คือไอ้พวกที่ว่าหมอดูเขามาโกหกเราใช่ไหม โอ้พี่นี่พี่เจ้าที่แม่งพัฒนาแล้วพี่จะสูงบันไดแล้วมันมีทั้งปืนทั้งดาบ
มีทั้งปืนมีทั้งดาบ
พวกพี่ก็ต้องแพ้มันดีครับ สรุปที่มอมอมาทำพิธีเพราะว่าหมอต้องการให้ดวงวิญญาณของพ่อและดวงวิญญาณทุกดวงที่โดนกักขังน้องเหนียว ไว้ในบริเวณสถานที่ตรงเนี้ยที่คุณทำสิ่งไม่ดีอยู่เนี่ยผมมาปลดปล่อยให้เขาว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนี่งามคุณต้องปลดปล่อยคุณต้องอยู่ในภพในภูมิของคุณฮะผมอยากจะฝากถึงคนที่มีวิชาว่าการมีวิชาพวกนี้มันเป็นดาบสังคมส่วนมากแล้วเนี่ยคุณก็ห้ามผลประโยชน์ในความลำบากของคนอื่นเอาไว้แต่คุณจำไว้นะฮะการเรียนวิชาเดรัจฉานวิชาทั้งหลายเนี่ย เมื่อคุณตายไปเนี่ย สิ่งที่มันติดตามคุณเนี่ยวิญญาณของคุณก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้คนที่ต้องรับกรรมลำบากเนี่ยก็คือต้องเป็นลูกเป็นหลานที่จะต้องรับสืบเนื่องกันต่อมาอีกมันไม่ใช่เป็นผลดีสำหรับคนที่คิดจะหัดเรียนวิชาพวกนี้แม้กระทั่งมอที่ว่ามาทำพิธีกรรมตรงเนี้ยคุณก็รู้ว่าสิ่งที่คุณถามว่าเป็นการหลอก มนุษย์เขาทั้งๆที่ที่คุณเหรียญน่ะมันเป็นของจอมปลอมเขาก็เดือดร้อนคุณจะมาซ้ำถูกทำยากให้เขาไปหนีต่อต่อไปเนี่ยผมก็คิดว่าผมไม่เห็นด้วยผมถือว่าคุณที่เรียนวิชาในราชาไม่อยู่อ่ะคุณจะเกิดแล้วฮะคุณนักแผ่นดินเสียชาติเกิดชิงมามันเกิดเลยครับให้มามันเกิดดีฟ้าพวกคนจะเกิดไหมครับถ้าคิดจะเรียนวิชาพวกนี้มันไม่สมควรอีกอย่างเนี่ยคนอยู่ภายภาคล่างเนี่ยคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย จะดำเนินการชีวิตลำบากเมื่อวิชาพวกนี้มันมาครอบงำคนในครอบครัวเขาครับขอฝากไว้นะครับ ก็จะนานหลายหลายวันนะครับ หรืออาจจะเป็นเดือนนะฮะ คนที่มีเพื่อนสนิทกันมากๆเนี่ยวันใดวันหนึ่งเพื่อนของเราเนี่ยลมหายใต้จากไปเนี่ย ความผูกพันหรือความรักที่เพื่อนมีให้หรือว่าคนรอบข้างที่เขาสนิทหรือรักเรารักเขาเนี่ยวิญญาณพวกเนี้ยบางดวงเนี่ยมันจะกลับมาหาคนที่รักก่อนผมอยากจะฝากว่าถ้าเรารู้ว่าคนที่เรารักหรือคนที่สนิทตายเนี่ยพยายามแผ่บุญแผ่กุศลนะที่เราได้สะสมก็เข้ามาด้วยกันนี่แหละ อุทิศให้เขาไปเสียวิญญาณเราเนี่ยเขาก็สามารถรับบุญกุศลที่บริสุทธิ์ที่เราเราเคยสะสมกับเขาไว้พยายามกรวดน้ำหรือแผ่เมตตาให้กับเขาบ่อยๆ ช่วงที่เขาเขาตายไปครับวิญญาณเนี่ยเขาจะเลิกอาฆาตหรือเขาคิดว่าเขาได้ตายไปแล้วเขาจะไปรับเวรรับกรรมของเขาต่อไปครับ